สวัสดีครับผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamtung กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับ Minecraft Pixelmon EP ที่เท่าไหร่วะ ขออนุญาตเปิดดูแป๊บนะ ตอนนี้ EP ที่ 9 กันแล้วนะครับผม ซึ่งใน part นี้เนี่ย ผมจะทำการตามล่าหาโปเกมอนตัวหนึ่งครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการค่อยๆใบ้ไปแล้วกันว่าตัวนั้นน่ะมีชื่อว่าอะไรครับ ให้ทุกคนน่ะลุ้นกันไปก่อนแต่น่าจะได้เห็นที่ปกคลิปกันแล้วครับ นอกจากนี้เนี่ยผมยังมีแผนที่ทำการฟาร์มเลเวล Arceus แล้วก็ขยายบ้านของผมอีกครับ ดูกันสิว่าวันนี้เนี่ยผมจะสามารถทำได้ทั้ง 3 ภารกิจหรือเปล่า งั้นก็ไปชมกันเลย let's go โอ้โหมิวแทงสู้เลยฮะ โอเคงั้นก็ถือว่าตัดมาเลยแล้วกัน เริ่มมาก็ใช้ Flamethrower ปิดฉากมิวแทงไปก่อนเลย สวยงามครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มเบาๆก่อนแล้วกันจากการทำการแก้ไขบ้านของผมครับ หรือไม่ก็แบบสร้างใหม่เลย ผมอาจจะต้องนั่งคิดกันครับ ว่าผมจะทำการสร้างบ้านใหม่เลยดี หรือว่าแค่แก้ไขบ้านให้ดูใหญ่ขึ้นดีฮะ ถ้าหากว่าพื้นที่บ้านผมมีประมาณนี้เนี่ย ถ้าสร้างใหม่อาจจะกินพื้นที่ด้านหลัง แต่ก็ถ้าเกิดลองสร้างดูก็คุ้มครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมยัด EXP ที่ได้มาจาก raid part ที่แล้วเนี่ยยัดให้แก่Arceusของผมก่อนแล้วกันฮะ EXPL เนี่ยจะได้ XP ที่ค่อนข้างเยอะครับ นี่ได้5เวลเลย ส่วน EXP โอ้โห M เนี่ยก็ เหมือนจะได้2เม็ดได้1เวลครับปึ๊บ EXPS นี่ โอ้โห ไม่ นิดเดียวเองฮะ ถือว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่สำหรับ EXPS ครับ ส่วน ลูกอมไดนาแม็กเนี่ยผมคิดว่า น่าจะยัดให้แก่เจ้า Arceus เหมือนกันครับ เนื่องจากว่า Arceus เนี่ยก็อยากจะให้มันเก่งขึ้นนิดสักนิดหน่อยฮะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถกดดูค่าอะไรกันไม่ใช่อะไรกันดิ Dynamax ได้ที่ตรง Summary ตรงนี้ครับ เราจะเห็น Dynamax Level อยู่ครับผม เราจะสามารถทำการแปลงร่างเป็น Dynamax ได้ครับ แล้วอันเนี้ยซาเชียนสวมเกราะเต็มฮะ ไปก่อนแล้วกันนะก่อนอื่นเลยก็ฮิวโปเกมอนตาม step ของช่อง Hamtung อีกแล้วครับ แล้วก็ไปลองแก้ไขบ้านกันหน่อย สักนิดสักหน่อยดีกว่าเนาะ part ที่แล้วก็ไม่ได้แก้ไขสักเท่าไหร่เลยนี่ว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราเริ่มจากทำการเอาพวกมาทุบดินแถวนี้ก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บทำให้มันดูใหญ่ขึ้นสักนิดนึงครับ สัก กว้างไปสัก3คูณ3ประมาณนี้3คูณ3ปึ๊บ ปึ๊บ3โอเค ฝั่งนี้ได้3แล้ว มุมนี้ มุมฝั่งนี้ได้มี2งั้นเราก็ ขยายเป็น3ก่อนเลยฮะ โอเค ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นแค่1คูณ3เหรอ1คูณ3ใช่ป่าวะ เราทุบไปก่อนฮะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ สวยงามครับแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้บ้านที่กว้างขึ้นนิดหน่อยฮะ กว้างขึ้นนิดหน่อย โอเค แล้วก็ผมอาจจะทำการสร้างเป็น stair หรือบันไดตรงนี้ด้วยฮะปึ๊บปึ๊บขออนุญาตลดเสียงเกม Minecraft ก่อนเลย ผมว่าเดี๋ยวเสียงมัน จะกลบเสียงพากย์ของผมเอาเสียงพูดดิ เสียงพากย์อะไรล่ะ เดี๋ยวมันจะกลบเสียงพูดของผมเอาซะก่อนนะ แล้วเราก็ทำเป็นบันไดขึ้นมาฮะ สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นบล็อกไม้ที่เนี่ยต้องการค่อนข้างมหาศาลฮะ ปึ๊บปึ๊บส่วนตรงนี้มีโอ fisherman ด้วยเดี๋ยวเราลองยัดเบ็ดโอลอสให้ก่อนนะ You got something you want me to take a look at? It seems like that fishing rod is in an โอเค แปลไม่ออก ตามนั้นเลย ข้ามไปแล้วกันนะ ผมแปลไม่ออก โอ้ย อ่านตั้งนานที่ไหนได้แปลไม่ออกฮะ เจริญว่ะ อุ้ย เดี๋ยวเราใช้เป็นบล็อกหินของผมมีค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราใช้เป็นบล็อกหินเนี่ยในการ craft เป็น เรียกว่าอะไรวะ บันไดหินหยาบครับ <laughs> โอเค ปึ๊บ ได้มาประมาณเซตกว่าๆ โอเค ถือว่าได้อยู่ฮะ แล้วก็ทำการปูแถวนี้ไปเลย ปึ๊บ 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 ค่อยๆวาง โอเค แล้วก็ตรงนี้อีกชั้นหนึ่งฮะ ปึ๊บ ตรงนี้เป็นบล็อกไม้ได้ไหมโป๊ะ โอเค แล้วก็ใช้เป็นบันไดหินหยาบต่อไปเรื่อยๆ ถึงสุดแล้วเนี่ยก็ใช้เป็นบล็อกไม้ แล้วก็ต่อไปต่อปึ๊บปึ๊บ แล้วโอ fisherman มันบังอ่ะ ตรงนี้ก็เคลียร์ทางเพิ่มอีกนิดนึง เอ้ย มันมีวิธีเอาโอ fisherman คนนี้ออกได้ไหม คุณลุงอ่ะ ขาย เอ้ยไม่ใช่ขาย คุณลุงไปตกปลา เออ เอาออกไม่ได้ด้วยฮะ โอ้ย เป็นตัวเกะกะดีๆนี่เอง งั้นก็คงต้องใช้วิธีเหมือนซีรีส์100 วันแล้วสินะ นี่ ปิดแม่งเลย สวยงามฮะ โอเค ตอนนี้เนี่ยก็ได้รอบๆบ้านมาคร่าวๆแล้วฮะ ไม่เท่ากันด้วยไอชิบหาย ปึ๊บ งั้นเราต้องทำการแก้ไขตรงนี้สักนิดสักหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็ปิดตรงนี้ด้วย ไม้ เอ๊ะ ไม่ใช่ไม้ ดินไปแล้วกันนะ ปึ๊บ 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 โอเค โอเคครับผม ตอนนี้ได้ขั้นบ้านขั้นอัปเกรดขึ้นมาหนึ่งระดับฮะ <laughs> หนึ่งระดับเองเหรอวะ ตรงนี้ข้างๆบ้านก็ค่อนข้างโล่งอยู่นะ เดี๋ยววางเป็น slab แล้วกัน โป๊ะ โอ้ยมีอันนี้มันบล็อก แล้ว pickaxe ผมเอ้ยอย่าบอกนะ ผมทำ pickaxe หายอ่ะ ผมว่าใช่ ผมทำ pickaxe หายแน่เลยฮะ เดี๋ยว craft ใหม่อันนึงก่อนแล้วกัน craft เป็น pickaxe หินแล้วกัน ส่วน pickaxe ไม้เดี๋ยวค่อยหาใหม่ละ ไอ้ pickaxe เพชรที่ผมได้ขุดจาก lucky block เดี๋ยวค่อยหาใหม่เอาแล้วกันนะ แล้วผมก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าผมได้พลั่วมาด้วย โอเค ทุบทิ้ง แล้วก็วางเป็นหินหยาบตรงนี้แทนนะ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวอนาคตอาจจะเอาของมาตกแต่งฮะ ถึงแม้ตอนนี้จะไม่มี แต่อนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สุดยอดฮะ โอเคครับผม ส่วนของที่ไม่ใช้ก็จัดการเก็บใส่เข้าไปในหีบเลยฮะ เดี๋ยวจากนั้นเราก็ไปเริ่มจับโปเกมอนกัน โดยคำใบ้แรกเนี่ย ผมเล็งไว้ว่าโปเกมอนที่ผมจะจับเนี่ย ผมบอกไปใน part ที่แล้วแล้วครับ มีการบอกไว้นะใน part ที่แล้วอ่ะ เผื่อคนที่ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราตรงไปเลยดีกว่าครับ อาจจะต้องใช้เวลาหาสักนิดสักหน่อยฮะ เดี๋ยวเราลองตรงไปที่ฝั่งนี้ดูฮะ เผื่อจะเจอครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเปิดดู biome ใหม่เพื่อความชัวร์อีกรอบนะเนื่องจากว่า part ที่แล้วเนี่ย ผมลองตามหาดูแล้วก็มันจะไม่เจอครับผม ขออนุญาตพิมพ์ไปเลยว่า Legendary Spawn Pixelmon Reforged เน่ เดี๋ยวลงจอดรอกันแล้วกัน เดี๋ยวโอเค อยู่ไหนวะตอนนี้ผมต้องการ ขออนุญาตเลื่อนเนาะ อ๋อเกิดที่ Sunflower ครับก็แสดงว่าอยู่ที่ผมที่อยู่ตรงที่ผมเหยียบอยู่ฮะ นี่ เฉลยเลยแล้วกันตัวที่ผมจะจับเนี่ยก็คือคอสมอกครับผมต้องจะจับไว้ทั้งหมด2ตัวเข้าด้วยกันฮะ นี่คอสมอกครับ ผมมีแผนในการจับคอสมอกซึ่งคอสมอกในเกิดช่วงประมาณ พระอาทิตย์ตกดินกับช่วงตอนกลางคืนโอเคผมนั่งรอแล้วระหว่างรอเดี๋ยว ขุดไม้รอ ก็ตามภาษาคนไม่มีอะไรทำอ่ะต้องรอพระอาทิตย์ตกตอนเย็นอ่ะ เป็น sunflower ที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ถือว่า พอรับได้ครับเป็นเกาะเกาะหนึ่งเลย ส่วนข้างหน้านั้นถ้าดูจากใน map ก็น่าจะเป็นสุสานปะปิดก่อนแล้วกัน ปึ๊บปิด map ไงวะ พี่ไม่ใช่พี่อันนี้มันกลางคืนปึ๊บไม่ใช่ จะปิด map แบบมันเกะกะโอ้โหแล้วอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย ปึ๊บปึ๊บช่างมาร้านไม่ปิดแล้วฮะงั้นเราก็ สอยนี่ก่อนดีไหมสอยเจ้าด้วง แต่ว่าตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะตกตอนกลางคืนยังวะโอเคเดี๋ยวตอนกลางคืนให้มาใหม่ลองสอยด้วงดูก่อนครับดูว่าผมสามารถเอาชนะได้ไหมครับผมไปเลย Arceus โอ้ยมันมีเสียงพิ้วด้วยตอนปาไปแบบพิ้ว ไคลอสเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุแมลงไม่รู้ว่าแพ้ธาตุอะไรได้งั้นก็ใช้ท่า ไปเฮมัดแบดไปโอ้โหทีเดียวตาย น่าจะเห็นผลแล้วฮะกดรันออกมาเลย โอ้ยหนีไม่พ้นโอ้โห super power แล้วก็อินทีเลียนน่าจะเป็นเหยื่ออีกตัวหนึ่งในการโดนตีตายฮะแล้วก็หนีไม่ได้ครับผมโอเค แล้วหนีได้ทีก็เหลือโปเกมอนแค่3ตัวเท่านั้นเองฮะ แล้วตรงนี้มี NPC level 40 อย่างนั้นละโอเคงั้นเรากลับไปอยู่ ที่บ้านก่อนฮะโอ้ยชีวิตน่า ปึ๊บขออนุญาตบินสุดแล้วก็ดิ่งตัวลงมาเลยฮะโป๊ะแล้วก็ไม่ตายฮะโอ้ยทรมานฟรีๆ อีกรอบหนึ่ง ได้โอเค แล้วก็ไปฮิวโปเกมอนฮะ แล้วเอ้ยเหมือนตอนนี้อาจจะตกเย็นซะด้วยครับน่าจะมีคอสมอกเกิดแล้วฮะ เดี๋ยวเราลองไปต้องไปจับคอสมอกกันเดี๋ยว เราขี่ Arceus บินไปทางเดิมได้เลย ผมจำได้นี่ผมไม่ลืมนะผมไม่ลืมนะ บินตรงไประหว่างนี้ก็สูดน้ำรอ สดชื่น แล้วก็บินกลับมาที่เขตซันฟลาเวอร์ แล้วคอนบักจะเกิดยัง รอนานแล้วนะ อุตส่าห์มาเล่นแบบโลกโปเกมอนตำนานอะไรเงี้ย คอนบักก็เกิดให้ผมหน่อยได้มาอันนี้ถือว่าผมขอแล้วเนาะ เอ้ย เดี๋ยวกด F5 เพื่อดูเลยฮะ จะได้ดูหลายๆทางไป ระหว่างนี้ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ตกกลางคืนแล้วฮะ โอ้ยเนี่ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว โอ้ย2ตัว โอเค คอนบอกตัวนี้ เรียกว่า30คอนบอกตัวนี้ก็เรียกว่า30โอเค เดี๋ยวเอาคอนบอก เฮ้ย ลืมเอาโปเกบอลมาไอชิบหาย โอ้ย นี่ผมค่อนข้างเสียโอกาสเนี่ย อุตส่าห์คอนมาเกิดแล้วครับ แต่ผมลืมเอาอันตราบอลมาฮะ โอ้ย อันนี้เริ่มเข้าข่ายผิดพลาดแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผม เจ้าคอนบอกน่าจะอยู่ครับ เนื่องจากมันเป็นโปเกมอนในตำนาน ผมลองเก็บของในบ้านดูครับ เราค่อยตรงมาใหม่ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีว่าคอนบอกจะยังอยู่ไหมฮะ ปึ๊บ เอาอันตราบอลที่ผมมีทั้งหมดออกมาเลย แต่ว่าแต่อันตราบอลของผมอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ น่าจะต้องทิ้งคอนบอกไปก่อนครับ เนื่องจากว่าผมลืมไปครับ part ที่แล้วผมเอาปลาอันตราบอลไปจับทาปูโคโค่เกลี้ยงฮะ โอ้ย ผมก็ลืมไปซะได้ นอนเลยฮะ โอ้โห ผมก็ดันลืมไปซะงานครับ ว่าผมเนี่ยเพิ่งจับเจ้าทาปูโคโค่แล้วจับไม่ติดไป โอเค ผมว่าเราคงต้องเปลี่ยนแผนแล้วเหลือแค่แผนเดียวเท่านั้นก็คือ ฟาร์มเลเวล Arceus ให้ได้ เลเวลตามที่ผมคิดไว้ฮะ ก็ part นี้ อุ๊ย ตัวแรกก็มานาฟี่เหรอ เขามีเทพด้วยเหรอ part แรกก็ค่อนข้างทรหดรันทด ลำบากนิดนึงฮะใกล้แพ็กไป ก็คือโปเกมอน Arceus ของผมเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งถึงขั้นที่แบบว่าพละ ถึงภายในอนิเมะเนี่ยมันจะเก่งแบบเก่งชิบหาย แต่ว่าในเกมเนี่ยมันไม่ได้เก่งอย่างที่คิดเลยฮะ โชว์ชอบไป โป๊ะ ตีไป โอเค เกือบตายอยู่นะ เกือบตายอยู่นะ ซึ่งเดี๋ยวก็ถ้า part หน้าเนี่ยผมมีแผนที่จะทำการ ถ้าหากว่าผมมีบอลนะ อันนี้ย้ำก่อนนะ ผมจะไปทำการจับมิวครับ จากนั้นก็ไปหลังไมค์ก็ไปนั่งทำการลงเหมืองครับ ส่วน part แล้วก็เปิด part ใหม่ผมจะ เรียกว่าอะไรวะ ทำการสร้างเครื่องโคลนนิ่งขึ้นมาหลังจากนั้นก็ทำการ จับมิวทูครับ ที่ผมวางแผนไว้คือแผนประมาณนี้นะ สำหรับถ้า part ต่อๆไปเนี่ย ส่วน part นี้เนี่ย ก็ใช้ชีวิตแบบรันทดไปก่อนแล้วกันเนาะ ตึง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  ยอดเยี่ยม โอเคแล้วผมว่าผมควรอุ้ยตรงนี้มี เดนริวที่ติดบั๊กอยู่เดี๋ยวลองเซิร์งกับพี่แกหน่อยเนาะ เบมอสแบทครับ อุ้ยตีเอ้ยซามาเซนต้าผมตีก่อนนะแต่ก็ล่วงโอเคหนี ส่วนร้านขายของเนี่ยจะมีขายไหมว่าขอดูหน้าหน่อยสิ ไม่มีขาย Ultra Ball ครับผมโอ้ยน่าเศร้านะ งั้นผมว่าในเวลาออกเดินทางไปเป็นราชาโจรสลัดแล้วล่ะ มันคือเส้นทางของลูกผู้ชายฮะตอนนี้ เส้นทางของลูกผู้ชายงั้นก็ออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราลองบินไปโซนนี้ดูเรายังไม่เคยบินไปโซนนี้นะฮะเดี๋ยวลองบินไปดูฮะดูว่าเกาะข้างหน้าเนี่ยจะมีอะไรครับระหว่างทางก็ ขอลองสอยลาติอัสดีไหมว่า ข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะ อุ้ยมี raid 3อันเลยฮะเป็น raid ของมาริวแล้วก็นี่ตัวอะไรหนอนเหรอ ปลาไหลเหรอ แล้วก็โอ้ยตรงนี้มีอิจุมารุ แล้วก็ปลาไหลอีกตัวหนึ่ง ส่วนตรงนี้ไม่รู้จักครับโอเคเราข้างหน้าเราแบบเป็นเขต desert ครับอาจจะเจอเรียกว่าอะไรวะพีระมิดอยู่ฮะเดี๋ยวเราลอง บินตามหาดูฮะเผื่อจะเจอนะ แต่ดวงผมเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทรงนี้ก็ไม่น่าเจอละโอเคตามนั้นเลยฮะ อย่างน้อยเราก็เจอเรียกว่าอะไรวะโปเกมอน center อยู่แถวนี้แล้วกันว่าผมสามารถ heal โปเกมอนได้ละ อย่างน้อยเนี่ยเอ้ยผมก็สามารถ heal โปเกมอนแล้วก็เก็บของภายในนี้ได้แล้วครับผม ผมต้องนั่งคิดแล้วครับว่า part นี้เนี่ยตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี โอ้ยถ้าเกิดว่าผมไม่มีคอนเทนต์ในสมองอย่างนี้เนี่ยตายสถานเดียวฮะ โอเคเดี๋ยวลองบินสำรวจต่อตามทางดูครับผมไปเรื่อยๆเลย แล้วผมว่าถ้าผมเจอ PC นะผมจะเอาคาแม็กเข้ามาร่วมทีมด้วยฮะเอ้ยตรงนี้มีด้วยว่าอะไรไอ้หนูไฟฮะหนูไฟแต่ว่า ผมไม่มีของในการจับมันอุ้ยตรงนี้มียิมอุ้ย2ยิมเลยเหรออ่าฮะเพิ่งพูดไปตะกี้ผมว่าตอนนี้เนี่ยผมได้คอนเทนต์ไปแล้วล่ะครับเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเดี๋ยวผมลองขุดลงไปฮะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห อุ้ยมีเสียงให้ผมด้วยมีเสียงชวนขนลุกนะ ปึ๊บอุ้ยลืมไปเลยว่าผมไม่มีเรียกว่าอะไรวะ pickaxe หินมา งั้นคงต้องขุดอย่างเงี้ยละ ส่วนเดี๋ยวค่อยโดดลงไปเดี๋ยวค่อยคิดแผนตอนโดดขึ้นมาแล้วกัน สัก4บล็อกนะปึ๊บ3แล้วก็นี่อีกบล็อกนึงแตกได้ไหมโอเคทุบแตกได้4โอเคฮะโดดลงไปปุ๊บไม่ตายแล้วก็ดูของในนี้มีรีวิวการ์ดครับแล้วก็มีเพชรสวยครับได้เพชรมาละเม็ดหนึ่ง แล้วก็มีเหล็กเก็บเหล็กมา มีที่เชียร์ทูป้ายแล้วแล้วก็ เฟรมแผ่นธาตุไฟแผ่นธาตุดินโอเคได้อย่างน้อยก็ได้ของมานิดหน่อยที่จะไม่มีพวก relic ที่สามารถขายเป็นเงินได้ โอ้ย โอ้ยเนคอนมาไอขี่จึ๊กเดียวมาตรงนี้เลยเหรอ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยจะโดดลงไปโอเคอย่างน้อยก็ ยังรอดแล้ววะ เอาดินต่อตัวขึ้นมาเลย จากนั้นก็ออกทางนี้ฮะ นี่อุ้ยแต่ตรงนี้นี่ค่อนข้างสมบูรณ์นะมี2ยิมอยู่ติดกันอะ แล้วก็ด้านหลังเป็นเขต Birch Forest ข้างหน้าเป็นเขต Desert ครับ อุ้ยค่อนข้างแจ่มนะแถวเนี้ย แล้วก็เก็บพวก item ที่ไม่ใช้ของ พวกนี้เข้ากระเป๋าตัวเองยอดเยี่ยม ตรงนี้เป็นยิมสายฟ้าเอ้ยยิมสายฟ้าใช่ปะ ยิมไฟครับตรงนี้เป็นยิมไฟ ยิมไฟ โปเกมอนของผมไม่น่าจะสู้ไหวครับสำหรับยิมไฟเนี่ยอาจจะต้อง mark ไว้ก่อนแต่วันหลังค่อยมาแก้แค้น โอ้โห แก้แค้นบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย เราขายของก่อนนะเพื่อเอา เงินไปซื้อบอลฮะเปิบเปิบ เปิบไม่ได้มาประมาณน่าจะได้สัก20ลูกได้ปะ น่าจะได้สัก20ลูกสำหรับ Ultra Ball เปิบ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 ขายบ้านเพื่อซื้อฮะเปิบปั๊บ17ลูกอ้อได้มา17ลูกแล้วก็เอา Dragon Ball สักลูกหนึ่งโอเคหมดตัวพอดีฮะ จากนั้นเนี่ย เราลองออกเดินทางแถวๆนี้ดูเผื่อได้ของมาเพิ่มครับจะได้มีตังไปซื้อบอลเพิ่มฮะส่วนยิมไฟเนี่ยเดี๋ยว mark ไว้ก่อนแล้วกันว่าตรงนี้เนี่ยเป็นยิมไฟนะอะไรประมาณเนี้ย เจแล้วก็ mark ไว้ก็Fire Gym เจ๊ ทำไมผมตกพื้นไง โป๊ะยอดเยี่ยมจากนั้นก็ เปิบเปิบของที่ไม่เหลือเอ้ยโอเค โอเค โอเคเยี่ยม จากนั้นก็ลองโอ้ยตรงนี้เป็นเขต swampland มีโอกาสที่ มุเก็นไดน่าหรือว่าอิเทอร์เนตัสจะเกิดนะฮะ เฮ้ยตรงนี้สมบูรณ์มากเลยนะเว้ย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  ตรงนี้ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงมันเรียกว่าอะไรวะโกลักเหรอจำชื่อไม่ได้แต่ที่แน่ๆตึงแน่ๆไปที่ ต้องจับมันให้ได้ครับตรงนี้ raid boss มาอีกแล้วอย่างนี้ก็สวยเข้าทางผมเลยครับเป็นอ๋อโกลุกครับไม่ใช่โกลักครับแต่ก็ชื่อใกล้เคียงอยู่นะเปิดได้เบาๆก่อนครับเบมอนแบดครับโกลุกโอเคทีเดียวรุนแรงมากครับผมแล้วก็ตีก่อแตกไปหนึ่งที สำหรับ Iron Tail ของสักตัวหนึ่งจะอ่านชื่อไม่ทันครับส่วนพิกาจูแล้วก็เลือดเหลือเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นแล้วก็ตีก่อแตกไป3ก่อแล้วครับโอเคสวยงามมากครับถือว่าถ้าแบบนี้เนี่ยมีโอกาสชนะสูงอยู่นะตีโกลุกอีกสักทีหนึ่งเลยโป้งก่อแตกสวยงามมากครับติด critical hit แล้วก็ตามด้วย Iron Tail ก่อแตกอีกแล้วแล้วก็horsepower พลังของม้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ปึ๊บไม่แควกครับโอเคโกลุกเลือดเหลือ 34.2 แล้วก็โกลุกเลือดเฮตีผมมาซึ่งตีแทบไม่เข้าครับผมและส่วนปิกาจูก็นอนลงไปดิ้นกับพื้นและ ซามาเซนต้าผมก็ตีซ้ำตามด้วย horsepower แล้วก็ปิดท้ายด้วย อ่านชื่อไม่ทันอีกแล้ว โอ้ยชื่อมันก็ไปไวเกิน Mega Punch ครับ ต่อด้วย Phantom Force โอเค ตอนนี้เนี่ยตายไปแล้ว2ตัวครับ แต่อย่างนี้เนี่ย เราก็มีโอกาสชนะสูงมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าเราไม่ตายอีก2ตัวพร้อมกันเนี่ย เราก็อาจจะชนะใสๆเลยฮะ ตีไป แล้วก็ปิกาจูสามารถปิดฉากได้ไหม โป้ง ไม่ได้ครับผม โอ้ส่วนปิกาจูนอนแดนเองฮะ ส่วนตอนนี้เนี่ย เอาเป็นว่าถ้าปิดฉากไม่ได้เนี่ย ผมก็จะหมดสิทธิ์จับเลย โอเค จับได้ครับ โอ้ได้ อุ้ยของ โอ้โกลุกเหรอ โกลุกปึ๊บปา Cat Ball เอ้ย Ultra Ball ไปจับเลย หมุนหนึ่งรอบ สองรอบ แล้วก็โอเค แต่ครับ นั่งพากเสียงตั้งนาน นั่งพากตั้งนานว่าจับได้ไหมที่ไหนได้จับไม่ได้ครับ เดินทางต่อครับ ตรงนี้มี Lucky Block ครับผม แต่เหมือนจะเป็น Lucky Block ที่ผมเคยมาทุบแล้วฮะ ส่วนที่เขต Swampland ตรงนี้ผมว่าผมจะรอถึงตอนเย็นดีไหมวะผมว่า ถ้ารอถึงตอนเย็นเนี่ยก็มีโอกาสให้เอเทอร์เนตัสเกิดขึ้นมาแล้วผมก็สามารถจับได้ด้วยครับผม อยู่ไหนวะ ข้างๆก็เป็น Birch Forest แล้วฮะ เหมือนจะไม่มี biome ที่แจมโบกว่านี้นะครับ เอเทอร์เนตัสเกิดก็เอเทอร์เนตัสก็เก่งมากนะ ถ้าจับไปก็คุ้มอยู่นะ แต่จับได้ไหมก็อีกเรื่อง เพราะบอลเหลือเพียงแค่17ลูก ผมว่า เริ่มคิดหนักแล้วครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมอาจจะรอก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ย ลองไปตียิมธาตุไฟดูดีไหม หรือเราตกตอนเย็นดี ผมว่าเดี๋ยวผมมานั่งยืน AFK เนี่ย รอตอนเย็นเลยดีกว่าฮะ โอเค เจอกันอีกทีก็ตอนเย็นเลย ขอทุบไปยืน AFK กัน ก็เจอกัน แล้วพอดูดน้ำอยู่ดีๆตอนเย็นเนี่ย มุเกนไดนะนี่ไงเกิดต่อหน้าผมด้วยแล้วก็เกิดหลังผมด้วย ขอดูดน้ำอีกปื้ดนึงก่อน สดชื่น โหแต่มุเกนไดนะตัวนี้ตัวใหญ่มากฮะ โหทั้งเทียบกันแล้วนะโอ้โห ตัวนี้ไซส์บิ๊กบึ้มฮะ โอเคไม่เป็นไรใช้เป็นสมาร์ทเซนต้าโปรมา battle เลย เปิดก่อนด้วย Moonblast เบาๆไปก่อนได้ไหม โอเค ถึงจะติด critical hit แต่ not really effect ก็ ถือว่าแรงอยู่นะ งั้นก็เปลี่ยนเป็น skill โจมตีธาตุมืดไป สวยงามครับผม จากนั้นก็ตามด้วยอีกรอบหนึ่ง Crunch ไป โอเค เลือดเหลือเพียงสีเหลืองเท่านั้นนะครับ หวังว่ารอบนี้เนี่ย ผมจะใช้เป็น Moonblast แล้วไม่ติด critical hit ครับ ถ้าไม่ติดเนี่ยมุเกนไดน่าจะไม่ตาย นี่ไงตามท้องเรื่องไม่ตายครับผม สวยงามสวยงามแจมแจมแจมงั้นก็ปา Ultra Ball ไปเลย เปิดก่อนประเดิมด้วยลูกแรกแล้วมุเกนไดน่าเกิดกี่ตัวเนี่ย1 2 3ด้านหลังอีก4แล้วก็ตัวนี้5 5ตัวแล้วเหรอ เยอะไปปะเนี่ย โอเค ไม่ติดเดี๋ยวเราใช้เป็น Dark Ball ที่เอาไว้มีประสิทธิภาพเมื่อจับโปเกมอนตอนกลางคืนดูฮะ แต่ก็บล็อกฟรีรวดเร็ว บล็อกฟรีซะไวเลยใช่ไหมมันก็ปา Ultra Ball ไปอีก15ลูกหวังว่ามันจะติดแล้วกัน ไม่ติดครับผมโอ้ยโอ้ยใจเจ็บใจเจ็บ อุ้ยอันนี้ผมค่อนข้างจะแบบขูดเลือดขูดเนื้อผมมาจับแล้วเนี่ย ปึ๊บ อ๋อแล้วตรงนี้มีเจ้าหนูม้าแกลสเทียร่างเล็กๆนะฮะแกลสเทียเป็นโปเกมอนที่เป็นม้าคู่ครับระหว่างสีขาวกับสีม่วงครับ โอเคบล็อกฟรีครับสำหรับมุเก็นไดน่าจับยากจับเย็นนักหนาเหมือนกันเนี่ย แล้วก็เขาใช้ท่าเป็น Cosmic Power ที่ buff ตัวเองขึ้นมา ส่วนเราก็ปาบอลจับต่อไปแบบไม่มีความหวัง โอเคบอลเหลือ Ultra Ball เหลือ11ลูกครับนับถอยหลังยาวๆครับตอนนี้ Ultra Ball จะหมดละ แล้วก็กระดิก3รอบกระดิกโอ้โหไม่มีรอบที่4เลยครับ เดี๋ยวเรามานั่งลุ้นกันดีกว่าปา Ultra Ball ไปอีกรอบหนึ่งปุ๊บจับติดปุ๊บหมุน1รอบหมุน2รอบหมุน3รอบไปอีกรอบหนึ่งโอ้โห เกือบละเกือบละเกือบละ มุเก็นไดน่าส่งกลับมาด้วย Flamethrower ในคอสมาผมเกือบตายละ โอเคไม่ติดยัง ง่ายได้ครับแล้วก็เราแค่เป็น Arceus ไปข่มครับความจริงไม่ได้เก่งอะไรเลยฮะ ปา Ultra Ball ไปอีกลูกหนึ่งตอนนี้หมุน1รอบหมุนโอ้โห Dragon Pulse มา Arceus ก็เกือบนอนดิ้นเหมือนกัน ไม่เป็นไร ปาบอลไปปึ๊บ แตกอย่างรวดเร็วตาม step แล้วก็ Ultra Ball เหลือ6ลูกนะถอยหลังยาวๆครับหูป้าถึงคิวหูป้าของผมในการข่มใน มุเก็นไดน่าละฮะ เดี๋ยวเราลองใช้คาถาเงียบดูวิชานินจาจับ มุเก็นไดน่าติดชุบชับชุบปิ้ง แตกอย่างรวดเร็วด้วย เกมนี้นี่ค่อนข้างจะ ใช้ดวงในระดับหนึ่งนะผมค่อนข้างเฟลมาหลายคลิปแล้วนะ โอเคอุตส่าห์ลองเงียบดูที่ไหนได้ก็ยังจับไม่ติดเหมือนเดิม ลองทุกทริคที่สามารถทำได้ใน Minecraft Pixelmon แล้วเนี่ย ปุ๊บคลิกรัวๆโอเค ไม่มีทริคไหนใช้ได้ผลนะ คงต้องกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้ตามเพลงซินเดอเรลล่าแล้วล่ะ ปึ๊บ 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 แล้วตอนนี้บอลผมเหลือแค่ลูกเดียวครับกับมุเกนไดน่าตัวใหญ่ยักษ์เดี๋ยวผมจะลองจับแบบไม่ดูดูด้าน1 2ป้าไม่ติด เอาใหม่เอาใหม่1 2ป้า ป้า ไม่ติดจับไม่โดน ป้าโอเคจับติดแล้วตอนนี้ โอเคแตกอย่างรวดเร็วกลับไปฮิวโปเกมอนดีกว่าครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับไปฮิวที่นี่อ่ะ แล้วคลิปนี้เนี่ยไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับค่อนข้างหัวร้อนในระดับหนึ่งก็ปิดคลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมจะไปทำการลองตียิมไฟดูครับดูว่าจะไหวสักกี่น้ำครับซึ่ง part นี้เนี่ยก็ขอพอก่อนครับเสียหายหลายแสนอีกแล้ว เสียหายหลายแสนแขนไม่ได้จับโอเคครับ Part นี้เนี่ยก็เป็น part ที่ 9 แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอีกไม่กี่ part เนี่ยก็จบซีซั่น1แล้ว โอเค เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ไปก่อนแล้วละกัน see you ครับ จุ๊บจุ๊บ จุกรูจุกรูบ๊ายบาย